สวัสดีครับ ผมชัยธวัฒน์ เนียมศิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่ตรงหน่วยพิทักษ์ป่าโคกนกกระบา เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงอำเภอภูเรือ มาดูที่ว่าตอนนี้ใบเมเปิ้ลกำลังแดงอร่ามไปทั้งป่าอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถขึ้นมาศึกษาเส้นทางธรรมชาติได้นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะครับของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ากรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็มีความพร้อมที่จะให้การดูแลช่วยเหลือบริการนักท่องเที่ยวทุกท่านที่จะมาเยี่ยมชมเส้นทางธรรมชาติอันสวยสดงดงามตรงนี้ อากาศดีมากนะครับแล้วก็ธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยิ่ง จังหวัดเลยพร้อม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพร้อม ที่จะให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมกฎกติกาง่ายๆนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดยังคงมีอยู่ มีวัคซีนครบตามโดสแล้ววัคซีน2เข็มแล้วท่านมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีวัคซีนมีผล RT-PCR หรือ ATK 72 ชั่วโมงนำมาแสดงได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรมาเลยมาตรวจได้เลยครับที่หน้าด่านนะครับมีบริการตรวจให้นะครับถ้าตรวจผ่านก็สามารถขึ้นมาเที่ยวได้เลย ขอเชิญชวนครับธรรมชาติกำลังสวยงามนะครับอากาศดีที่สุดเลยต้องเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลยของเราเมื่อสักครู่ใบเมเปิ้ลร่วงลงมาพอดีเลยครับกำลังสวยนะครับ เชิญครับทุกคนมาเที่ยวจังหวัดเลยของเรานะครับขอบคุณครับ